สวัสดีครับแม็กนะครับจากช่อง Mcford นะครับวันนี้กระบะแคปนะครับแต่งเสร็จเอามาให้ลูกค้าได้รับชมกันเลยนะครับกับ Open Cab XLS 6 AT นะครับราคาจัดจำหน่ายอยู่ที่ 89,000 บาทนะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะเหลือเพียง 599,000 บาทนะครับหรือใครอยากได้โปรพิเศษพิเศษแต่งหล่อๆรอบคันแบบนี้นะครับก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือใครอยากได้ ดอกเบี้ยพิเศษพิเศษนะครับก็ทักมาคุยกันก่อนนะครับตัวนี้นะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิด มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดเลยนะครับ ก่อนจะพาไปชมนะครับ รอบคันนะครับว่าแต่งมาแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันนะครับว่าน่าใช้ขนาดไหนกับ Open Cab XLS 6 AT ครับ มาชมรอบคันกันครับกับ Open Cab XLS 6 AT นะครับ ตัวนี้นะได้เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ พร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ 170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ มาดูกันเลยว่าหล่อขนาดไหนนะครับ ตัวฝากระโปรงนะครับลวดลายนะครับ เฉพาะตัวของ Ford นะครับ ก็เป็นแบบ Power Dome นะครับ ส่วนของกระจังหน้านะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนนะครับ เป็นสีส้มหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นของ Raptor นะครับ ลูกค้านะครับสามารถเลือกได้นะครับว่าอยากได้กระจังหน้าแบบไหนนะ อันนี้ก็เลือกนะครับเป็น two-tone นะ สีดำตัดสีส้มหล่อๆนะครับ มาพร้อมกับไฟด้านบนนะครับ LED 3 ดวงนะครับ เลือกได้เลยนะครับว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้มนะครับ ส่วนไฟหน้านะครับ มีการติดตั้งนะครับครอบไฟหน้านะครับ ให้มันดูตัดกับตัวรถนะดูหล่อขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector แบบ LED นะครับ มีไฟ daytime ส่องเวลากลางวันนะครับ ไฟเลี้ยวไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในโคมเดียวกันเลย ด้านล่างกันต่อเลยครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ เป็นไฟหลอดหรือไฟไส้นั่นเองนะครับ ตัวนี้แปรผันตามพวงมาลัยนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนกันชนหน้านะครับ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ มีห่วงลากจูงนะครับ ให้1ห่วงเลยนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะ ด้านล่างก็จะมีพลาสติกนะครับ ที่กันหินดีดกันโคลนดีดกันน้ำดีดนั่นเองนะครับ มาต่อที่ด้านข้างตัวรถเลยนะครับ คันนี้นะครับมีการเปลี่ยนซุ้มล้อนะครับ ขนาด 5.5 นิ้วนะครับ แบบเรียบนะ ลวดลายจะเหมือนกับตัว Raptor นะครับ ช่วงล่างนะครับจะเป็นปีกนกอิสระแบบ 2 ชั้นมาพร้อมกับเหล็กกันโคลงนะครับ หน้าดิสหลังดำนะ โช้คอัพจะยังเป็น twin tube อยู่นะครับ แม็กเดิมนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ 17 นะครับ เราเปลี่ยนแม็กให้ลูกค้านะ เป็นแม็กขอบ 18 อันนี้ลูกค้าเลือกเองนะครับ เป็นลายมาเวลสีดำล้วนนะครับ จับคู่นะครับมากับยางดีเซนตินะครับ ซีรีส์ยางจะเป็น 265 นะครับ 70 นะครับ R16 นะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แก้มข้างนะครับ จะระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้จริงนะครับ ตัวนี้เป็นโมเดล 2025 นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่ามีระบบนะครับ ข้างในรถที่เพิ่มเข้ามานะครับ Auto Start Stop นะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะ สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้ก็เลือกเป็นม้านะครับ ตัวโตๆตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ สาดโคลนนะครับ สีเทานะครับ ติดสติกเกอร์คำว่า Be Humble นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูก่อน ให้ดูสติกเกอร์ก่อน นี่ ก็จะมีคำว่าโรนัลโดนะครับ ลูกค้าอาจจะชอบคริสเตียโนโรนัลโดก็ได้นะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ มาต่อกันที่กระจกมองข้างนะครับ ตัวกระจกนะครับจะเป็นพับมือแต่ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ หูกระจกจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลย ฟิล์มนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับของคูตกินะเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ 40 60 80 แล้วแต่ลูกค้าชอบนะครับกันศาสตร์ติดตั้งให้แล้วนะครับ ด้านบนนะครับมีการเสริมนะหรือติดตั้งนะครับในส่วนของราวหลังคาเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อันนี้เราแปะเข้าไปนะครับ อย่าไปใช้งานจริงนะหลุดนะ มาที่เบ้ารองมือนะครับ ก็ติดตั้งให้แล้วนะครับนี่ก็มีโลโก้คำว่า Ranger อยู่นะครับ ที่เหยียบด้านข้างตัวรถครับเดิมๆจากโรงงานเลย นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยอ่ะอีกหนึ่งจุดนะครับที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ roll bar เหล็ก GT Outlander ครับ ก็จะมีโลโก้สีแดงหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ เราก็ไขน็อตติดตั้งกันเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเจาะแต่อย่างใดนะ เปิดฝานะครับ เปิดฝานะมันจะมีฝาให้เรานะครับ ใส่น็อตหรือไขน็อตเข้าไปนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งพร้อมใช้เลยนะครับ แขนสั้นแขนยาวนะครับ แจ้งได้ กันรอยนะครับ ฝาถังน้ำมันก็ติดตั้งให้แล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ช่วงล่างจุดเด่นของ Ford เลยนะครับ โช้คไขว้ที่แยกออกมาจากตัวถังหรือเชสซีนะครับนี่ ช่วยในเรื่องของการขับขี่เข้าโค้งนะครับ ให้นิ่มนวลขึ้นนะครับ แหนบแผ่นบางสี่เส้นนะครับ รับน้ำหนักนะครับได้เกิน 1.3 ตันเลยนะครับ ที่เหยียบด้านข้างตัวรถนี่ก็มีให้แล้วนะครับ รับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลเลยนะครับ ไฟท้ายนะครับก็จะยังเป็นไฟฮาโลเจนอยู่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เราใส่ข้อไฟท้ายนะครับ ให้รถมันดูมีเสน่ห์นะครับ และดูหล่อขึ้นนะ แบ่งสัดส่วนของโซนไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงหรือสีขาวนะครับ อย่างลงตัวเลยนะครับ ไฟเบรกรูที่3นะครับ จะอยู่ตรงมือเปิดนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับมีการใส่นะครับครอบฝาท้ายนะ เป็นสีดำส้มนะครับ ตัดกับกระจังหน้าด้านหน้าเลยนะ FORD นะครับ ไว้โลโก้ตรงกลางนะครับ คันนี้นะครับ XLS ตัวเริ่มนะครับ จะมีนะครับกล้องมองหลังให้แล้ว sync กับหน้าจอ 10.1 นิ้วด้านในนะ มีเส้นกะระยะให้นะครับ ติดตัวหนังสือคำว่าอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger นะ เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ให้รถมันดูมีมิติมากขึ้นนะครับ ส่วน ในเรื่องของกันชนท้ายนะครับคันนี้นะ ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดกับสีดำด้านนะ เห็นไหมดำเงากับดำด้านนะครับ ตัวนี้นะ พร้อมกับติดตั้งนะครับเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์หลังนะครับ ไฟส่องป้ายทะเบียนมีให้นะครับ แล้วก็ด้านล่าง ยางอะไหล่ครับ มีให้นะครับ liner นะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็ แต่งจะเสร็จแล้วเดี๋ยวเหลือติดตั้ง liner นะครับแล้วก็เก็บงานให้ลูกค้านะ ฝาท้ายลูกค้าสามารถติดตั้งในส่วนของ เส้นผ่อนแรงนะครับ ได้ด้วยนะครับนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ลูกค้าบางคนถาม อันนี้คือกระบะ Open Cab XLS นะครับไม่ได้ติดตั้งโช้คนะ แต่ติดตั้งเส้นผ่อนแรงนะครับ ในส่วนของฝาท้ายนะครับ ก็จะมีน้ำหนักเบานะครับมือเดียวเลยนะครับ เหมือนกับรุ่นสปอร์ตเลย นะครับ นี่มือเดียวเลยนะเห็นไหม เบาขึ้นนะครับอ่ะมาดูภายในกันบ้างตัวนี้นะครับจะได้แอร์แบ็กถึง 2 ลูกนะครับ เบาะเดิมเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ เกรดพรีเมียมเลยคันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้ลูกค้านะครับ เดินได้ดูได้สีส้มนะครับ ให้มันตัดกับรถเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีเบาะแคปให้นะครับ เดินได้สีส้มเหมือนกันนะครับ คอนโซลหน้านะครับ จะเป็นสีดำตัดสีเทานะครับ มาพร้อมกับนี่จอกลาง หน้าจอนะครับ touch screen นะ สีสันสวยงามเลยนะครับ รองรับระบบนะครับ Apple CarPlay Android Auto แล้วก็ Sync 4A ด้วยนะครับ สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ เช็คตำแหน่งรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ Air Auto นะครับ ด้านล่างก็จะมี Type C กับ USB ให้นะ แล้วก็ระบบที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อย่างที่แจ้งลูกค้าเลยนะครับ Start Stop นะครับ ก็มีมาให้แล้วนะครับ อยากให้ดูใกล้ๆ ปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดด้วยนะครับ กระบะแคปนะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับ หัวเกียร์นะครับอัตโนมัติแบบสั้น 6 สปีดนะครับ สามารถเล่นเกียร์ ธรรมดาได้ด้วยนะครับ มีบวกลบให้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำมีให้นะครับ เบรกมือแบบคันโยกนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ 100%เลยนะครับ ปรับระดับได้ 4 ระดับนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็สั่งการด้วยเสียง ฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นพวงมาลัยฟังก์ชัน sync กับหน้าจอนะครับ ด้านหลังนะ ขนาด 8 นิ้วแบบดิจิตอลด้วยนะครับ กุญแจรีโมทแบบไข 1 ดอก แล้วก็กุญแจแบบไข 1 ดอกนะครับ นี่ ปุ่มไฟตัดหมอกนะครับ หรือไฟหน้าแบบออโต้นะ มีให้ด้วยนะครับอ่ะ เรียกว่าน่าจะถูกใจนะครับ ด้านบนนะ ก็จะมีกระจกนะครับ ส่องรถด้านหลังนะ มีช่องเก็บแว่นนะครับ ไฟส่องห้องโดยสารนะครับ คุ้มแน่นอนนะครับกับ Open Cab XLS 6 AT นะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าจัดโปรให้ลูกค้านะครับ แต่งหล่อๆนะครับ ได้โดนใจนะ หรือใครอยากได้ โปรพิเศษพิเศษนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามโปรได้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ จบกันมาแล้วนะครับ กับการพาชมรอบคันนะครับ Open Cab XLS 6 AT นะครับ ราคาพิเศษนะ ตอนนี้เหลือเพียง 599,000 บาทนะครับ หรือลูกค้านะครับ เลือกรับนะครับ ฟรีชุดแต่งหล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ รอบคันนะครับ หรือดอกเบี้ยพิเศษนะ เพียงแค่ลูกค้านะครับทักเข้ามาคุยกันนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปหรือไลน์ ID นะครับ เดี๋ยวไม่ติดต่อกลับไปหรือว่าสายด่วนมาก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ก่อนจากกันนะครับ ก็ฝาก Open Cab XLS 6 AT คันนี้ด้วยนะครับ ลูกค้านะครับสนใจรุ่นไหนนะ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับยังไงวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ